สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้ก็จะมาทดสอบการใช้งานเลื่อยของ Silky GomBoy Professional คือคลิปก่อนเนี่ยผมก็เคยพูดถึงเลื่อย Silky ไป แต่คลิปนั้นเนี่ยเราไม่ได้ลองใช้งาน เพราะว่าพูดกันหลายรุ่น รุ่นหนึ่งที่ผมเลือกมาพูดก็คือตัว GomBoy Professional ตัวเนี้ยปัจจุบันนี้ผมเห็นใน Lazada กับ Shopee เนี่ย มีเข้ามาขายเป็นระยะระยะ ราคาอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย บาท ถามว่าราคาแพงไหมก็แพงกว่ายี่ห้ออื่น แต่จากประสบการณ์ในการใช้งานของผมเนี่ย ผมชอบยี่ห้อ Silky เนื่องจากมันเป็นเรื่องที่คมประสิทธิภาพในการทำงานดีมาก เดี๋ยวเรามาดูตัวฉลากกันก่อนครับ อันนี้ก็จะบอกว่าเป็นรุ่น Professional อันนี้เป็นซีรีส์ของตัว รุ่นนี้นะครับ หนึ่งสองหนึ่งทับสองสี่ ความยาวของใบ สองร้อยสี่สิบมิลลิเมตรหรือ เก้าจุดห้า นิ้ว จำนวนฟันต่อความยาว สามสิบมิลลิเมตรก็คือมีทั้งหมด สิบ ฟัน หรือ แปดจุดห้า ที พี ไอ ก็คือ แปดจุดห้า Teeth per inch ก็คือถ้าเราวัด ระยะบนใบเลื่อยเนี่ย หนึ่งนิ้วจะมี ฟันทั้งหมด แปด ฟันครึ่ง ว่าอย่างนั้น คราวนี้การใช้งานเอาไปใช้งานอะไรได้บ้าง อย่างแรกเลย pruning ตัดแต่งกิ่งต้นไม้ อันที่สอง camping อันที่สาม hunting ล่าสัตว์ มาดูโฆษณาเขาหน่อยนึง เขาบอกว่า อันนี้เนี่ย เป็น โลหะ จากญี่ปุ่นเกรดพรีเมียม ถ้าเราซื้อของใหม่ๆไว้เนี่ย มันจะมีกล่องใส่มาให้ด้วย ด้ามเป็นด้ามประเภท no slip หรือไม่ลื่น ปัจจุบันรุ่นนี้นะครับในตลาดถ้าที่ผมเห็นก็มีอยู่สองขนาดคือ สองร้อยสี่สิบ มิลกับ สองร้อยสิบ มิล ในมือผมเนี่ยเป็น สองร้อยสิบ มิล บังเอิญผมไปได้ใบของตัวที่เป็น สองร้อยสี่สิบ มาใบหนึ่ง อันนี้ยังคมกริบอยู่เลย แต่ด้ามไม่ใช่ด้ามของมันเอง ผม เอาไปเอาด้ามยี่ห้ออื่นมา ปกติพวกเลื่อยพับอะครับ ข้อดีอย่างแรกก็คือ เวลาเราไม่ได้ใช้งานเนี่ย เราก็ พับใส่กระเป๋าไว้ได้ พอจะใช้งานก็ เอาออกมา การทำงานเนี่ยก็ได้สองระดับเวลาปรับนะครับนี่กรณีที่เราแหงนคอไป ตัดกิ่งไม้ข้างบนก็ขึ้นมาเป็นองศานี้ แต่กรณีที่ใช้ทั่วไปก็เป็นองศาตรงๆอย่างนี้ ข้อดีประการที่สองมันก็คือ สามารถที่จะเปลี่ยนใบได้ อย่างถ้าเกิดว่าเรา มีใบ ใบเดิมมันเสียหาย ซื้อใบใหม่มา เอามาใส่ใบเดิมได้ แต่บ้านเราเนี่ยใบไม่ค่อยมีใครเอาเข้ามาใหม่ๆหรอก โดยส่วนใหญ่ครับใบที่ได้อย่างผมอะ ผมจะได้จากคนที่เขาเอาของญี่ปุ่นมือสองมา คราวนี้ถ้าเกิดเราไปซื้อมือสอง ผมแนะนำให้ตรวจสอบก่อนก็คือ อย่างแรก ตัวกลไกในการพับ ปกติดีไหม ขึ้นสนิมมากขนาดไหน ตัวด้าม ตัวใบ เป็นของมันหรือเปล่าเช็คไม่ยากหรอกตัว Silky ด้ามก็จะประทับตา Silky ตัวใบถ้าเกิดเราดูดีๆเนี่ยมันก็จะมีคำว่า Silky อยู่ มีคำว่า Silky อยู่อย่างเงี้ย วิธีการตรวจสอบใบเลื่อยกรณีที่เราไปซื้อใบเลื่อยมือสองตรวจสอบโดยการใช้นิ้วหัวมือกด เบาๆนะอย่ากดแรงเพราะมันคมมากตรงนี้ได้เลือดแล้วหลายคน กดลงไปว่ามันยังหนึบไหม ถ้ามันหนึบเนี่ยถือว่าเป็นใบที่มีความคมอยู่แต่ถ้าเราลูดปื๊ดแล้วลื่นเลย อันนั้นอย่าเอามาครับถึงแม้จะสภาพใบดูยังขาวยังดูดีเหลือเกินเนี่ยแต่ว่าไม่คมอ่ะอย่าเอามาครับเสียของ อันนี้นี่เป็นใบที่ผมได้มา ปกติถ้าของมือสองนะซื้อมาทั้งอันเนี่ย ราคาอยู่ประมาณสี่ร้อยบาทก็พอซื้อได้นะของสภาพดีๆเนี่ยพอของใหม่มันถึง พันห้าร้อย พันหกร้อย เราซื้อมือสองถ้าสภาพมันดีๆกริบๆสี่ร้อยบาทถือว่าไม่แพงเฉพาะใบถ้าเกิดหาซื้อมือสองเนี่ยสองร้อย สามร้อย ก็ถือว่าไม่แพงครับ อันนี้เหมือนกันครับยังคมกริบเลย เดี๋ยวผมจะทดสอบ การทำงานของตัวเลื่อย วันนี้เราใช้ท่อนไม้ยูคาลิปตัส ที่ผ่าศูนย์กลางประมาณเกือบๆสองนิ้ว ผมจะลองเลื่อยดู ครับเดี๋ยวผมจะลองเลื่อยให้ดูนะครับว่าประสิทธิภาพของเลื่อยที่ยังดีๆอยู่เนี่ยเลื่อยแล้วเป็นไงบ้าง เลื่อยญี่ปุ่นเนี่ยนะครับมันเป็นเลื่อยประเภท พูก็คือเลื่อยดึงเข้าจะเห็นว่าฟันเนี่ยมันจะเป็นฟันที่มีองศาในการ ทำงานเนี่ยนะครับค่อนข้างจะดึงเข้ามาหาตัวเรา เราก็ต้องดึงเข้าอย่างนี้ครับให้มันเป็นไม้ นี่ครับ เรียบร้อย หนึ่งอัน ดูรอยเลื่อยซะก่อนครับ กริบเลย เดี๋ยวผมลองอีกแว่นหนึ่ง นี่ครับ อันนี้เป็นใบขนาดสองร้อยสิบมิลนะครับ อันนี้เป็นไม้แห้งถ้าเกิดเป็นไม้สดเนี่ยจะเลื่อยได้ดีกว่านี้และก็เร็วกว่านี้ เดี๋ยวเรามาลองกับ ใบขนาดสองร้อยสี่สิบบ้าง เรียบร้อยครับ อันนี้คือ เลื่อยที่ ยังมีความคมอยู่ประสิทธิภาพยังดีอยู่ ก็จะเลื่อยได้เร็วอย่างนี้แหละ เดี๋ยวเราลองมาเลื่อย ไม้สดกันหน่อยนึง อันนี้เป็นไม้มะขามสดๆนะครับ นี่ครับเวลาเลื่อยมันจะ เข้าดีมากเลย มันเป็นเลื่อยที่สามารถจะทำงานคนเดียวได้อย่างเช่นเรา ไป ตัดแต่งกิ่งไม้ ไป ตั้งแคมป์ คนเดียวก็ทำงานได้ นี่เป็นไม้มะขามครับขนาดประมาณ สองนิ้วเหมือนกัน ฟันเลื่อยนี่ เรียบกริบเลย เดี๋ยวผมมาลองดูตัวที่เป็น สองร้อยสี่สิบมิลบ้างว่าเป็นยังไง นี่ครับถ้าเลื่อยคมๆเนี่ยเวลาที่เรา กดลงมา มันต้องเข้าเลยครับเนี่ย เห็นไหมครับ ถามว่า ไม้ใหญ่กว่านี้มันเลื่อยได้ไหม ผมเคยเลื่อยเส้นผ่าศูนย์กลางสามนิ้วถึงสี่นิ้วนะ ก็ใช้งานได้เพียงแต่ว่า ใช้เวลานานหน่อยหนึ่ง เรียบร้อยครับสำหรับ การทดสอบ เลื่อย Silky GomBoy เป็นเลื่อยตัวหนึ่งที่ถึงแม้ราคาจะแพงแต่ประสิทธิภาพมันก็คุ้มค่ากับราคา เผื่อใครที่อยากหาซื้อ เลื่อยญี่ปุ่นมาใช้งาน ยี่ห้อ Silky ก็เป็นยี่ห้อหนึ่งที่ค่อนข้างจะได้รับความนิยมใช้งานได้เป็นอย่างดี ขอบคุณมากการติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกับคลิปใหม่ๆได้จากช่องเราข้าวลุมช่างสวัสดีครับ